ดูแบบอยากจะโอป้าปิดขนาดนี้ใครก็จะเห็น
ขนาดนี้ก็ติดตามเลย
ใส่โม่งไหม
ขนาดนี้
อันนี้เขาทำอะไรอยู่เนี่ย
อะไรอ่ะเขินอยู่
เกิดการซูมเกิดขึ้น
เป็นอะไร เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
เปล่า
ลูกเขิน
น้อง จะตายแล้ว
สวัสดีค่ะ
เคยต้องหัวเราะแบบสะใจค่ะ
ทุกคนสะใจมากเป็นอะไรเหมยโดนแกล้งน้องเหมยเนาะ
เหมยเหมยเหมยเก่งเหมยเก่งเหมยแซวเก่ง
แซวเก่งไง ทำไมเขินอย่างนั้น
แซวเก่งไปแซวในรูปเขาแซวเก่ง
เป็นคนแซวเก่ง
สวัสดีค่ะ
ไม่เลย
โอ้ยคนมาไวมากเลย
โอ้
ของเจอคนมาไวเวอร์
ดูคนฟอด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หอยหอย
ทุก
เม
เดี๋ยวเม
คน
ย์สวยเชอทำไมเออแล้วเดี๋ยวก็ดูนะ
ย์ เดี๋ยวเมย์จะเล่น ดูนั่งไถ
นั่งทำไม
ทำอะไรคะทำอะไรคะ
จอเป็นร้อย
จอไปร้อยขัดจอเหรอคะทำความสะอาดจอเหรอคะ
อ๋อ
ทำไมทำไมมาทำไมตอนนี้อะ
ไหนเป็นไรคะ
โอ้เสียงอ่อนเสียงหวานเหลือเกิน
ถ่ายหนูอยู่เหรอ นี่มานั่งข้างนี่เฉยเหรอ
ไหนจะไปไหนนะ มานั่งมานั่งมานั่ง นั่งกับพี่สิ
ขอเพลงเมื่อกี้อีกหน่อย
เพลงอะไรอะคะ เดี๋ยว
อันนั้น อะ
What do you mean
What do you mean?
อันนั้นคือที่เวอร์ชันเวียดนามอะ
อ๋อ
แล้วทำแช่โคตรตลกอะ
เออตลกจริงต้องฟัง Shape of You เวอร์ชันอินเดีย
อันนี้อ่านว่าอะไร
언니 너무 예뻐요
อ๋อ
이뻐요
เอบอยโอ
อุ้ยอ่านได้ด้วยเหรอ อ๋อ no oh my god
นางอ่านได้ตั้งนานแล้ว
แต่ว่าแปลไม่ได้ How to แปลได้บ้างค่
เดี๋ยว พี่คุณใช่หน้ากากซาลาเปาปะคะโอ้ยฟังยังไงเนี่ย เสียงไม่ใช่เลย แม่แม่มีคนบอกว่าน่ารัก
อะไรนะ
ขอเติมลิฟต์ด้วยค่ะ
มี คนชมแม่แม่ว่าน่ารัก
ทำเป็นลิฟต์บ้างคะ
ตาต้าไฮสวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล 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 เคยแค่
ไลฟ์อยู่
เอาไลฟ์ด้วยเหรอ
อ๋อ
ไลฟ์กันให้หมด
อาจจะไลฟ์ซ้อนก็ทำไม
ไลฟ์กันให้หมดเลย
อ่ะแอม
ไลฟ์ตีกันให้หมดเลยค่ะนี่เมเมก็ไลฟ์อยู่
ซีไหน
โอ้โห ซันซีมาเสือเปาะค่ะเท้าหน้าแว่น
มา
เรียกลิฟต์ มึงเลือกลิฟต์
หู
ซันซีมาเสือเปาะ
สวัสดีค่ะวันนี้ลิฟต์เยอะมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะ
คือลิฟต์ของอะไรคะ
ของโซ
โชว์ค่ะ
ค่ะ และไหนๆก็มาที่นี่เราก็อยู่บ้านอยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะไป present ของให้พี่เนยไปเลย
ของพี่เนยโชว์ค่ะ
นี่ก็ได้มั้ง
มีคนบอกว่าพี่เชอน่ารัก
เอาแล้วเอาตายตาย ตาย
ดันพี่ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบค่ะ ขำอ่ะ ตาย
เมย์ชอบดันเชอออกอ่ะ แบบ
อ้าว
อย่างเงี้ย
แหม แหม รังเกียจพี่ชอบเหรอ
เออรังเกียจพี่เหรอ ฮะ
เปล่า
ฮะ ฮะ
เขาจะไลฟ์พร้อมกันทำไมวะ
อ่ะเดี๋ยวเราไลฟ์ละ
อ่ะ เราก็ไลฟ์บ้างเนี่ยเหรอ ฮัลโหล
ใช่แล้วก็ไลฟ์สี่เครื่องพร้อมกันเลย งงไปหมดเลย
ตอนนี้แม่แอมนะคะกำลัง น้ำสวย
กำลังเสริมสวยค่ะ
กลับมาแล้วอยู่เมืองไทยแล้ว
อันนี้คุณพ่อ
แดง
คุณพ่อ